สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการอุ่นเครื่องกระชับมิตรกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งผลปรากฏว่าทีมไทยแพ้ไป 2-3 เซตนะคะ โดยทีมไทยชุดนี้เป็นทีมสำรองและเป็นผู้เล่นใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาซ้อมกับทีม ส่วนชุดหลักๆ และชุดสำรองคนอื่นๆ เช่นวัชริยา ศศิภาพร หรืออีกหลายๆ คน ยังคงฝึกซ้อมกันที่กกท.โดยหลังจากทราบผลการแข่งขันนี้นะคะ ชาวเวียดนามก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ซึ่งพวกเขาจะว่าอย่างไรบ้างนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกเลยนะคะ ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า มีความสุขกันไหมพี่น้อง สิ่งนี้ยังเป็นประโยชน์สำหรับทั้งคู่ เวียดนามก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง ไทยก็มีทีมให้ซ้อมด้วย และเวียดนามเองก็มีทีมที่แข็งแกร่งที่ต้องเผชิญ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆไปว่า นี่คือเวอร์ชั่นมิตรภาพ ระหว่างพี่สาวและน้องสาว ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไปว่า น่าจะชนะ 3-1 เซตนะ แต่ทีมไทยขอร้องเวียดนามให้เล่นเซตสุดท้ายเพื่อพวกเขาจะชนะอีก 1 เซต ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวไว้ว่า เลิกอ้างว่าทีม 2 ได้แล้ว ตอนนี้หลายคนไม่ได้มีพิษสงอะไร ต่อมานะคะ ช่างเป็นแมตช์กระชับมิตรที่แปลกที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ทีมที่ 1 ประกอบด้วยสมาชิกที่ลงทะเบียนในการเข้าร่วมการแข่งขัน ส่วนทีมที่ 2 คือทีมเจ้าบ้านที่ไม่ได้ไปแข่งขัน จากตรงนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับไปว่าทำเหมือนทีมไทยมีผู้เล่นแค่ 6 คน ทั้งๆที่พวกเขาก็มีผู้เล่นอย่างน้อย 14 คนที่ลงทะเบียน ดังนั้นเมื่อคุณเรียกคนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ ก็คือทีมที่ 2 นั่นแหละ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า การแข่งขันกระชับมิตรก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วมันต่างกัน พวกคุณนี่มีจินตนาการเล็กน้อยเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเวียดนาม ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ได้มาถามว่าผู้เล่นของเวียดนามมีใครบ้าง จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปว่า เวียดนามคือทีมชุดหลักจาก AVC พวกเขามีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นมาก ฉันมองเห็นแค่ภาพบางส่วน โดยการมองหาภาพของบุคคลนี้และบุคคลนั้นไปทั่ว เช่นเดียวกับความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ซึ่งได้มาถามไว้ว่า ในภาพประเทศไทยนั้น ช่วยตอบคำถามฉันที ว่าเราสู้กับทีมที่ 1 หรือทีมที่ 2 ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า เราสู้กับทีมที่ 2 โดยทีมที่ 1 และสำรองคนอื่นๆ พวกเขาฝึกซ้อมกันอยู่ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า การแข่งขันแบบกระชับมิตรควรจะเป็นเช่นนั้น แข่งเพื่อความสนุกสนาน แต่เมื่อแข่งขันจริงๆแล้ว มันต่างกันมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เราซ้อมกับทีมอันดับที่ 14 ของโลก มันสนุกมาก ต่อมานะคะ ยินดีกับสาวดาวทองของเวียดนามด้วย พยายามก้าวที่ 1 ให้ดี ถ้าเราเริ่มต้นได้ดี เราไม่กลัวคู่ต่อสู้คนไหนเลย จงพยายามลุกขึ้นสู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ชนะในเกมกระชับมิตร แต่แพ้ในการต่อสู้จริง เราอย่าเพิ่งมีความสุขกันเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมเวียดนามเป็นทีมผู้เล่นชุดหลัก แต่ทีมไทยไม่มีผู้เล่นอย่างชัชชุออน หัตถยา พรพันธ์ หรือผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆ เรายังเอาชนะพวกเขาได้ยากเลย เช่นกันกับความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวว่า ไทยชุดนี้ไม่มีชัชชุออน ไม่มีพิมพิชยา ฉันแน่ใจว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้อยู่ทีมกระชับมิตรดังกล่าว ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า นี่น่าจะเป็นทีมที่ 3 ของไทยมากกว่า ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ในการแข่งขัน AVC ทีมเวียดนามไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ไม่อย่างนั้นก็คงได้อันดับที่ 3 ไปแล้ว จากตรงนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับไปว่า นี่ขนาดเป็นทีมที่ 2 ของไทย เรายังเล่นได้สูสีกับพวกเขาเลย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาตั้งคำถามเอาไว้ว่า ทีมไทยพวกเขาซ่อนไพ่หรือไม่ จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปว่า มันคือเกมกระชับมิตรกัน และทุกคนก็ได้พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้ว เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ ได้มากล่าวไว้ว่า มันคือเกมกระชับมิตร ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ทำให้ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันต้องการให้มีแมตช์กระชับมิตรมากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ขนาดเป็นทีมที่ 2 ของไทย พวกเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า พวกเขาแค่เล่นกันขำๆ สนุกสนานกันไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ชนะทีมไทยได้อย่างน่าประหลาดใจ ฉันตื่นเต้นมาก มันกระทันหัน แม้ว่าทีมไทยจะเป็นทีมบีก็ตาม ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวถึงสาวไทยของเราว่า แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นทีมไทยบีก็ตาม แต่หากพวกเขาจะเอาชนะพวกเรา พวกเขาจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ และวันนี้เราเอาชนะเพื่อทำลายความมั่นใจของพวกเขาได้ ผลลัพธ์ดังกล่าวพิสูจน์ว่าผลงานของเวียดนามดีขึ้น และหากคุณฝึกฝนมากกว่านี้ คุณจะสามารถอยู่ในระดับเดียวกันกับไทยได้ภายใน 3-5 ปี จากตรงนี้ก็ได้มีคนไทยมาตอบกลับความมั่นของพวกเขาไปนะคะว่า มันเป็นแค่เกมกระชับมิตร ใครแพ้หรือชนะจะไม่สามารถตัดสินอะไรได้ และที่จริงแล้ว ผู้เล่นหลักไม่ได้เข้าร่วมในการกระชับมิตรครั้งนี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นสำรอง และเป็นผู้เล่นที่อยู่ในแคมป์แต่ไม่เคยแข่งในทัวร์นาเมนต์ใดๆ มาเล่นกระชับมิตรในครั้งนี้ แต่เป็นการดีทั้งสองทีมที่จะได้แก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อพัฒนากันต่อไป ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมา ก็ได้มาให้กำลังใจทีมของพวกเขาไปว่า จงมั่นใจเข้าไว้ และจะมีวันแห่งชัยชนะเหมือนกับฟุตบอล ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ก็ได้มากล่าวว่า ด้วยระดับของลีกวอลเลย์บอลอาชีพในเวียดนาม ไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับการที่เอาชนะไทยได้ ต่อมานะคะ พวกคุณทำดีที่สุดแล้วเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาถามไปว่า ทีมนี้คือทีม 2 ของไทยใช่หรือไม่ จากตรงนี้ก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ไปนะคะว่า ใช่แล้ว ทีมนี้เป็นทีมที่ 2 ของพวกเขา ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวเอาไว้ว่า ทีมไทยจริงๆแล้ว พวกเขาแค่เซตผู้เล่นตัวหลักเท่านั้น ถ้ามีเซตเตอร์ตัวหลักของเขาเข้ามาเล่นด้วย เราก็จะแพ้แน่นอน แค่เซตเตอร์สำรองของไทย หรือแม้แต่ทีม B วันนี้ พวกเขาแค่เล่นแบบช้าๆ เวียดนามจึงบล็อกได้หมด สรุปได้ว่าเวียดนามจะหายใจลำบากก็ต่อเมื่อพบกับเซตเตอร์ที่เล่นเกมเร็ว ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่ได้มากล่าวหลังจากที่ทีมของพวกเขาเอาชนะทีมไทยชุด B ที่ผสมกับผู้เล่นคนใหม่ๆไป 3-2 เซต โดยส่วนใหญ่ก็แสดงความมั่นอกมั่นใจนะคะ ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ และอีกไม่นาน พวกเขาคิดว่าเวียดนามจะสามารถอยู่ในระดับเดียวกันกับไทยได้ โดยความคิดเห็นดังกล่าวนะคะ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้เหมารวมถึงความคิดเห็นของคนทั้งประเทศ ซึ่งหลายๆ คนก็เข้าใจสถานการณ์ดี ว่าเกมนี้เป็นเพียงเกมที่แข่งกันสนุกๆขำๆกันเท่านั้น และผู้เล่นของไทยเองก็เป็นชุดสำรองทั้งหมด ไม่ได้แข่งขันจริงจังอะไร แต่ก็มีบางคนที่ค่อนข้างมั่นใจในทีมของพวกเขามากขึ้น อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ